สวัสดีจ้า Hello 大家好 Hello everyone สำบายดีพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่ใหญ่ทองม้วนกินข้าวคือเก่าจ้า โอ้ย หิวข้าวแฮง วันนี้มีแกงหยังวะติ มีเงี่ยนมะเขือจ้า ซุปมะเขือจ้า ใส่ทั้งมะเขือเปราะ มะเขือพวง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กับเห็ด แกงหน่อไม้กับเห็ด ใส่ผักอีตู่ ใส่ชะอม มากินข้าวด้วยกันจ้า มาเด้อ มากินข้าวด้วยกันจ้า โอ้ย นานแล้วไม่ได้ออกมานะ ตั้งแต่ไปไต้หวันมา <laughs> แม่ใหญ่ทองม้วนยังไม่ออกมาเลยนะ อร่อย อร่อยสุดๆ แกงหน่อไม้ ปลากระดาษก่อน แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือก็แซ่บ ซุปมะเขือใส่น้ำพริกปลาทู ซุปมะเขือใส่น้ำพริกปลาทูนะ ฉันอยากจะกิน ฉันใส่ใบไอ้นี่ ใบสะแหน่ อร่อย แซ่บแซ่บ ตักแกงมาจะกินแกงให้หมดก่อน อร่อย แกงหน่อไม้แซ่บๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย นานแล้วไม่ได้กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ แบบนี้ มันไม่ค่อยมีผักอีตู่ขาย แซ่บหลาย เอาตะไคร้ออกก่อน ใส่ตะไคร้เข้าไป โอ้ แซ่บ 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 มาเด้อ มาเด้อ คำใหญ่ๆ ไปโลด ใส่เครื่องถึงอะ เครื่องเยอะเลยแหละ มา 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 ไม่ต้องใส่ลูกโดด ใส่พริกแกงเยอะ ใส่พริกเข้าไปเยอะ เผ็ด ขอกินแกงก่อนเด้อ แซ่บ แซ่บขนาด อร่อยมาก แกงหน่อไม้ออกเผ็ดร้อน เผ็ดๆ ออกร้อน มาเด้อแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ไม่ต้องใส่ลูกโดดเลย ใส่พริกแกง ใส่พริกเข้าไปเยอะ อร่อย ตักมาแล้วว่าจะกินให้หมด นะ กินหมดแล้ว เอาตะไคร้ออกก่อน ทุบตะไคร้ใส่เข้าไป ราดเข้าไปเลย แซ่บ เงี้ยนมะเขือเนี่ย ซุปมะเขือเอาเก็บไว้กินเย็นนี้จ้ะ เย็นนี้จะกินข้าวกับครอบครัว เพราะอยู่กันรวมกันอยู่กันสองสามคน วันนี้อยู่กันสามคน พร้อมหน้าพร้อมตาก็จะกินข้าวด้วยกัน ตักมาจานหนึ่งกินหมดอะแกงอะ อร่อยไหมล่ะ แซ่บ โอ้ย เผ็ดออกร้อน แกงหน่อไม้ กินเงี้ยนมะเขือก่อน แซ่บ เก็บมากินพรุ่งนี้แล้วกัน เย็นนี้กับข้าวเยอะแล้วกันเย็นนี้ พรุ่งนี้ก็กินอาหารไทย วันนี้กินอาหารจีนไปก่อน โอ้ย กินแค่อิ่มพอ กินแค่นี้ก่อนจ้ะ กินพออิ่ม เดี๋ยวสามีจะไปซื้อกับข้าว มาเด้อ สำหรับใครที่วันเกิดวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐีจ้ะ กินขอกำอย่าสร้างอย่าจกเลยสร้างอย่าไปหล่อล่าฮะ สันตากินห้องเราหอยซ้ำซ้ำตายกา โอ้ละ ตายแล้วจ้า กินอิ่มก็จะไปแล้วเด้อ ขอกินน้ำอีกสักอึกหนึ่งก่อน โอ้ย เผ็ด <laughs> ฉันเงี่ยนมะเขือมา ฉันทำซุปมะเขือมา ฉันเนี่ยกินไม่หมด ฉันกินเฉพาะแกงหน่อไม้นะ แกงหน่อไม้ก็จานหนึ่งแล้ว กินข้าวหมด ทีนี้ซุปมะเขือเนี่ยจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ อาหารไทยก็จะเก็บไว้กินพรุ่งนี้นะ เพราะว่าวันนี้มีกับข้าว มีกับอาหารจีน วันนี้จะทำอาหารจีนนะ วันนี้ก็ใครที่ชอบติดตามรายการทำอาหารก็คอยติดตามเย็นนี้แล้วกันนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า